สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอุษณีย์ มีมากบาง ชื่อเล่นไอซ์ค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนราชวินิตนนทบุรีค่ะ นิสัยของฉันนะคะ เป็นคนร่าเริงเฉพาะอยู่กับครอบครัวค่ะ เพราะว่าสนิทกับครอบครัวค่ะ แล้วก็จะเงียบเฉพาะอยู่กับเพื่อนค่ะ แต่ว่าจะสนิทและพูดคุยกับเพื่อนที่สนิทค่ะ ฉันเป็นคนชอบเที่ยวสถานที่ธรรมชาติค่ะ เช่นภูเขา น้ำตก ทะเลค่ะ เพราะมีความสงบร่มรื่นค่ะ แล้วเป็นที่ที่สบายใจค่ะ และฉันเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปค่ะ เพราะว่าการถ่ายรูปเป็นการเก็บความทรงจำดีๆค่ะ ครอบครัวของฉันมีทั้งหมด 4 คนค่ะ มีพ่อ แม่ น้อง และฉันค่ะ คติประจำตัวนะคะ คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ และที่บ้านของฉันนะคะ ประกอบอาชีพทำไม้กระถางค่ะ ส่วนใหญ่เป็นไม้ประดับค่ะ และนี่คือตัวอย่างต้นไม้ของบ้านฉันค่ะ และนี่คือตัวอย่างต้นทับทิมสยามค่ะ ซึ่งมีหลายพันธุ์มากค่ะ และนี่คือต้นเตยด่างค่ะ บ้านของฉันจะทำพวกเฟิร์นเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และนี่คือเฟิร์นขนนกค่ะ นี่คือเฟิร์นลายหินอ่อนค่ะ เฟิร์นลายหินอ่อนจะมีลักษณะเฉพาะค่ะ มีลักษณะเป็นลายที่แตกต่างจากเฟิร์นสีทองค่ะ และนี่คือเฟิร์นบรูไนค่ะ มีลักษณะคล้ายเฟิร์นมะขามค่ะ และนี่คือต้นผีเสื้อค่ะ ที่มีลักษณะคล้ายปีกผีเสื้อค่ะ และนี่คือตัวอย่างต้นไม้ทั้งหมดค่ะ